กราบสวัสดีชาว ROV ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Taara ตำแหน่ง Dark Lane นะครับ ไต่ rank Diamond ขึ้นไปก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ ผมก็ยังหาตัวอัดคลิปดีๆยังไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้ replay ย้อนหลังในเกม มาบรรยายในการเล่นครั้งนี้นะครับ จะเป็นไงก็มารับชมกันเลย ช่วงรอคลิปเดินไป ก็จะเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ เลนศัตรูมาเจอกับตัว ไอริ แล้วก็ตัวดีเรกนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เลน่าอยู่เลนกลางก็ เดินขึ้นมาดักซุ่มในป่านะครับ จะรอแก๊ง เข้าไฟกับตัว Taara แล้ว ก็ยังบวกไม่ได้นะครับ เลน่ากลับไปเลนกลางละ ผมก็ไปทักทายหน่อย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เลือดเราครึ่งหลอดนะครับ โดดหนีเลย ก็ยังไม่มีจังหวะที่แบบ บวกกันนะครับ มันไส้โดดใส่ทีนึง ตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็ฟาร์มสบายอยู่นะครับ เดินมาก่อน อ้าวเห็นไอริมันเอามังกรนะครับ มังกรเล็ก รอจังหวะนิดนึง โดดใส่เลย เยี่ยงเก็บเลย เอาละครับ เขาสู้ครับ เราก็สู้เลยครับ กลัวอะไรครับเรียบร้อยครับ อยู่ไปเลย เฮ้ย เจอซิลแล้วครับ เจอซิลก็โดดใส่ทีนึง หมุนทีนึง โอ้ซิลอันติแล้ว โอ้ย นิดเดียว นิดเดียว โอ้โห เขาโดดหนีไปแล้ว เอาบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟว่าไง อ๋อ รอดอยู่นะครับ รอดอยู่ แน่ๆๆมาปา skill โดดหนีก่อน ไม่มั่นใจ มาแล้ว เก็บรี HP ก่อน ตอนนี้ยังไม่วาร์ปกับฐานดีกว่านะ แน่ๆๆไอริมาจ้องแล้ว ไปฟาร์มป่าบ้านเรานะครับ แล้วก็ เคลียร์คลิปต่อ ผมเอามังกรเล็กก่อนนะครับ ลืมชื่อมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ ขอเรียกมังกรเล็กแล้วกันนะครับ เก็บคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเพื่อนจะยังไหว เลนนู้นเลนล่างอยู่นะครับ ยังไหวอยู่นะครับ เพื่อทำเกมได้ดีมากเลย ตอนนี้ HP ผมก็น้อยนะครับ โดดไปเก็บ Recover HP และมานา ไอริมาแล้วไอริเปิดอันติตีในป้อม โอ้ยเจ็บ เจ็บแล้วหนีถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ยโดนสกิลอีก โดดหนีไปหนึ่งที ดูเหมือนว่าบัตเตอร์ไฟจะมาซ้อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็เจ็บอยู่เหมือนกันผม เจ็บอยู่เขาแอบแล้วนะครับ รออันตินิดนึง อันติมาแล้ว เปิดไฟ รอให้ รอให้ เอาดิ เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็กลับฐานก่อนนะครับ เติมเลือดก่อน ก็ไปเลนเดิมต่อนะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะ ยังรักษาป้อมไม่ได้อยู่ ซิลมาตุ๋ยป้อมมาแล้ว โดดใส่หนึ่งที หมุนหมุน หมุน ว่าไงซิล เอายังไง เอายังไง บัตเตอร์ไฟก็มาซ้อนแล้วนะครับ ไอริก็มาซ้อนซิลแล้ว ผมก็แอบอยู่นะครับ จังหวะนี้ต้องชนแล้ว เอาสิ หมุนหมุน เอาสิ เอาสักตัว เอาสักตัว ยังไง โอ้ย เจ็บ เจ็บ อันติแล้ว เจ็บ โอ้ย ถอยก่อน ได้เมื่อกี้บัตเตอร์ไฟไม่ไปตีซิลนะครับ อีกนิดเดียว เหลือน้อยแค่นี้น่าจะกลับแล้วนะครับ แต่ผมมั่นใจไปหน่อย เลยพลาดเลย แต่ก็ รอให้บัตเตอร์ไฟคิวแล้วกัน โอเค ระหว่างรอเกิดก็ พักชมโฆษณา เอ้ยไม่ใช่นะครับ แหมมีมุกด้วย โยกจอมาดูเลนล่างนะครับ ไวโอเลตแล้วก็ย้อนกับตอดกับ เถอนัทกับ แหลกนะครับ เอาละครับ จังหวะนี้อันติพร้อมแล้ว อยากบวกโดดใส่เลย หมุนหมุนหมุน อันติแล้ว หมุนหมุนตี ตี ตี ตีหมุน แกล้งถอยก่อน แกล้งถอยก่อน โอ้ยหลบอันติได้ หลบอันติไอรีได้ ยังไงต่อ ซิลมาซ้อนนะครับ ถอยกลับเลย เหมือนว่าลิเลียน่าจะมาซ้อนผมแล้วนะครับ จังหวะนี้ หลบสกิลได้ ลิเลียน่าเก็บเองเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห โดดไป
Double kill.
ทีมนู้นน่าจะตีคลิปเพลินนะครับ ดูแล้ว
Ultimate.
ก็ถือว่าจังหวะยังดีอยู่นะครับ บางทีกากก็กากเลยผม บางทีจังหวะดีมันก็ดีนะครับ <laughs> ได้เวลาชนป้อมแล้วนะครับ ก็ป้อมไม่แตกเลย ไอรีมา
Tower has been destroyed.
ยังโดดไม่ได้นะครับ มันออกไม่ได้ ไกลเกิน แล้วก็โยกมาเลนกลางนะครับ คริสซี่ คริสซี่ล้ำหน้า เรียบร้อยครับ โดนไปทีนึง จะตายแล้ว อีกนิดเดียว บัตเตอร์ไฟตายแทนนะครับ เห็นซิลนะครับ ซิลเดินมาแล้ว ซุ่มแล้ว ซิลบวกแล้ว โอ้ยโดนอันติซิล โดนใส่ทีนึง หมุนหมุนหมุน เรียบร้อยนะครับ น่าโดดหลบได้อีก ผมก็ยังไม่กลับฐานนะครับไวโอลิตมาซ้อนแล้ว แต่ไม่ต้องพีชีพ ตีเดียวนะ ไล่กันนะครับ ตายให้ไวโอลิตฆ่าแล้วกัน
Shut down.
จังหวะนี้ทีม นู้นจะเอาป้อมกลางแล้ว ลีน่าก็มาพยายามกันอยู่นะครับ
A blue team tower has been destroyed.
ป้อมกลางก็แตกไปแล้ว จังหวะนี้ผมก็เกิดแล้วนะครับ กำลังเดินดุมๆมาเลนกลางอยู่ ย้อนก็ เอาไรดากอนไปแล้ว เรียบร้อยครับ ไวลีก็โดนคิวไปแล้ว ลีน่าจะตอดนิดนึง มาแล้วผมมาแล้ว โอ้โห ถอยกันหมด จังหวะนี้ก็มือพี่ลั่นไปเองนะครับ เรียบร้อย เปิดอันติเขินๆไปนะครับ ผมเปิดอันติพลาดไปแล้วไม่เป็นไร ผมเห็นเลือดอีแลกมันยิ้มๆนะครับ ก็เลยจะเอาซะหน่อย อีกนิดเดียวไม่ตาย โอ้โห เอาพลาดแล้ว โดน เทล ตีแล้ว โอ้โห หนี คงไม่รอดแล้วครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเกิดแล้วครับ รีบมากันเลย
A blue team tower has been destroyed.
เอาละจังหวะนี้ช็อตนี้แหละ ไฟเลย โดดใส่หมุน หลบได้ หลบได้ยังไง อ้อมมาเอา อ้อมมาเอา เสียบ หมุน โดดใส่หมุน ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตายเลย เลนกลาง เลนกลาง มีคนล้ำหน้ามาอยู่ หลบยากไปแอบ อย่างนี้ก็ว่าไง ว่าไง เอาแล้วครับ รอแล้ว พอตีแล้ว โดนตี หมุนไปเรียบร้อยครับ นี่ บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟจะเก็บไหม เรียบร้อย เก็บเทลไป
Shut down. A blue team tower has been destroyed.
ก็จะเดินไปเคลียร์คลิปบนต่อนะครับ แต่ย้อนเอาดัก ช่วยย้อนเอาดักก่อน
Dark Slayer has been defeated.
กำลังจะเดินไปเลนกลางนะครับ มาแอบในป่าก่อน
A red team tower has been destroyed.
คิกซี่คิกซี่คิกซี่ล้ำหน้า เลี้ยงหนีก่อนนะครับ โดดใส่จะปั่นแล้ว โอ้โห ยกขึ้น เรียบร้อย ต่างคนต่างพลาด เอาละครับ ประเด็นนี้ เรียบร้อย ไฮริ เรียบร้อยอีก เราไปล่อกัน ล่อทีม เตรียมขึ้นมาโดดหนีครับ
Nice assisting.
วันนี้ก็เซนะครับ เซ อ๋อเพื่อนมีประเด็นตรงเลนกลางนะครับ ซิวไหมซิวหมุนเรียบร้อยฆ่าไป โอ้ยเกือบตายแล้ว ยังรอดอยู่ เปิดอันติมา เปิดอันติมา เก็บคนนี้เลยเรียบร้อยนะครับ เลน่าเขาเดินหนีนะครับ ก็เลยโดดใส่เลย นี่นะครับ ตีป้อมนะครับ เกือบจบเกมแล้ว เรายังกันได้อยู่ ไม่ไหว ไม่ไหว ถอยเลย ถอยก่อนนะครับ เลือดเหลือน้อยนะครับ แต่ยังไม่วาร์ปกลับฐาน เอาละครับ เห็นบัตเตอร์ไฟเดินลงมาแล้ว ล่อให้เลยครับ ล่อให้บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟโดดใส่ผมโดดตาม หมุนหมุน เรียบร้อยครับ ช็อตนี้ก็เขินไปอีกหนึ่งช็อต
Double kill.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เกิดแล้วนะครับ แต่ว่าป่าด้านล่าง มีประเด็นกันอยู่ หนีมาแล้ว หนีมาแล้ว ลิเลน่า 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 โดดใส่ จิ้ม จิ้ม ลิเลน่าตายไปก่อน บัตเตอร์ไฟตาม ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้ว บัตเตอร์ไฟไปแล้ว เอาละครับ ตี ตี ติดอะไรไม่รู้ ปั่นตี เรียบร้อยครับ โดดใส่สิ ปั่นอีก เพื่อนมาซ้อนแล้วนะครับ เรียบร้อย
Double kill. Ace.
ก็จะปิดเกมแล้วนะครับ จบเกมกันแล้ว เกิดมากลาง ว่าไง ว่าไง เอาให้ที่ผมเปิดให้ หมุนหมุน เรียบร้อยครับ แทงให้เพื่อนตายก่อนเสมอ เป็นคอนเซ็ปต์ของสายแทง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ พลาดกันนะครับ เอาละครับ ผมก็ใกล้เกิดแล้วนะครับ เกิดจากบอลมาแล้ว เอาละครับ มุ่งมา มุ่งมา เพื่อนปล่อย Dark Slayer ลง เลนกลางแล้ว มุ่งมา เดินมุ่งมา เห็นอะไรแวบๆ ผมตีกันอยู่ ผมว่าไง บอกอย่างนี้ โดดผิดไปหนึ่งที ครับ โอ้ย ฟิวติ เรียบร้อย ฟิว กดติใส่ปันต่อ ตี ตี เรียบร้อย เพื่อนฆ่าแล้ว วิ่งได้ เกี่ยวตายแทน เรียบร้อยนะครับ จบเกมแล้วนะครับ เรียบร้อย GG ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ